สวัสดีจ้าวันนี้ครัวแม่ออนทำกับข้าวค่ะ ต้มน่องไก่นะคะ แล้วก็ใส่กระเพรานี่กระเพรายังไม่ได้ใส่นะคะ ใส่ตะไคร้ค่ะ น่องไก่ไม่ใหญ่นะคะ อันนี้น่องเล็กๆนะคะ ทำง่ายๆนะคะ กับข้าววันนี้มีอย่างเดียวนะคะไม่ได้ทำอะไรหลายอย่างจ้ะ แม่ก็ใส่ง่ายๆมะเขือเทศด้วยค่ะ วันนี้ไม่ใส่ ปลาร้านะคะ วันนี้ไม่ใส่ปลาร้าเลย ใส่กระเพราอย่างเดียวนะคะ อาการปวดท้องยังไม่หายจ้ะ ก็เลยทำง่ายๆ ของสไตล์ของแม่ออนนะคะ ใส่เครื่องต้มยำด้วยจ้ะ ก้อนหนึ่ง นี่ตะไคร้ยังไม่ได้เอาออกนะคะ เกะกะทั้งหมดเลยตะไคร้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยตักออกจ้ะ รอสักพักก่อน ให้น่องไก่มันเปื่อยก่อนนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็เอาออก หอมมากค่ะ ใส่กระเพราเลยง่ายๆเลยนะคะ ทำง่ายๆแบบง่ายๆเลยค่ะ แค่นี้ก็พอ3คนกับหลานสาวนะคะ แวะมาชมแล้วกดติดตามให้แม่ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยจ้า เป็นกำลังใจนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ แม่ออนลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ